สำบายดีพี่น้อง เอามาไสนี่พ่อใหญ่ยุทธ
จาก หลงเขามาจังใดแน่บุญ
มาไสนี่พี่น้อง พี่น้องจำได้บ่นี่หม้องนี้
ทางหมู่นี้คือหม่องใดวะติ
พ่อยุทธคือหลงเข้ามาจั่งซี้
จากหมุนเข้ามาในป่าในดอนพี่น้องเอ้ย ในป่าในดอนออกไปเลี้ยงเลยนะ ในเขต แคบๆว่ารถคันนี้เขาเจ้า คือบ่ไปถีบห่างๆกัน <laughs> จะอำมาละตัวนี้ไหม แล้วก็
อีกสามร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
นั่น จักบอกเขาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแต่ก็หักศอกมาเนาะ แต่ก็หักศอกหักก็หักก็หักไปหัก มีงั้น
เลี้ยวซ้าย
ได้ตากุใต้ เดี๋ยวจะมาเที่ยวใส่คักใส่เนี่ยแถว ใส่กันว่า มึงเนี่ยพี่น้อง อุ้ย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  อืม
ขับต่อไปอีกหนึ่งกิโลเมตร
คนเฮาเนาะตื่นเช้าขึ้นมาก็ มาหากิน ต่างคนต่างก็ไปไปไผไปมัน กระจกน้องเงี้ยๆสิปลูกว่านี่เด้บางเนาะคืองามดีปลูกบักพร้าวปลูก
เนาะ
เฮ็ด เป็นตาเย็น
ขาดบ่เนาะ
ฮะ
ขาดเป็นบ่เนาะ
เอามันยังมุดปูนลงหั่น โอ้แต่ถ้ากัน พระเจ้าก็อยู่กันเนาะ ชีวิตประจำวัน แต่ละคนต่างกัน ไม่เหมือนกัน
เอามาหยังนะเจ้าก็เว้าให้พี่น้องฟังดี
เดี๋ยวนี้ก็คืองานถูกยกเลิกพี่น้อง
อืม
งานถูกยกเลิกก็เลยหาหม่องพักบัดที่นี่
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวขวาที่ซอยหมู่บ้านเศรษฐกิจซิตี้เศษสี่ส่วนสิบสอง
ไปพากไสบัดนี้
บัดที่นี่ว่าให้เลี้ยวไปหมู่บ้านเศรษฐกิจซิตี้บัด อุ้ยเขาคือสิได้นอนบ้านฮัลโหลฮัลหลา หลังบักใหญ่บักเติบ
เลี้ยวขวาที่ซอยหมู่บ้านเศรษฐกิจซิตี้เศษสี่ส่วนสิบสอง
คุณน่ะ เสียสี่ส่วนสิบสองวัน มันว่าว่า
อืออือ
เออ อืมอืม
อือฮึอือ
อืม
ขับต่อไปอีกหนึ่งกิโลเมตร
อืม นะ กิโลเมตรนะ ทางพ่อหลุม พ่อหลุมหกล้อนี่แหละพี่น้อง มุนเข้ามาน้ำบ้านน้ำ งั้นก็เจ้า เพิ่งให้เฒ่าทางออกทางเข้าของอยู่ทางไหน มาแล้วมาแล้วแมวล่ามาแล้ว ใกล้จุดหมายไปเถอะเหลืออีกอยู่หนึ่งกิโลเมตรฮอดจุดหมายปะนะ หมู่บ้านเนี่ยก็ หมู่บ้าน หนึ่งซิตี้เศษหนึ่งส่วนสอง
เศรษฐกิจ
บู๊ไอเสียงจะคือขี่รถไว้แท้
ซิตี้
เดี๋ยวมึงส่งคือจังบ่แขกหลอด หมู่บ้านเนี่ยเศรษฐกิจ พี่น้องผู้ใดสิมา เล่นน้ำก็มาเด้อบัดที่นี่มื้อนี้ว่างเบิดมื้อเลย มาจอดอยู่บ้าน ว่างเบิดมื้อ
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
สองร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายมัน ซื้อแนวไป รับประทานนำบ่เถอะ ผักนางหาปลา ต้นผักบุ้งไหมเถอะ
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวซ้าย
พันนาวาเนี่ย เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวซ้าย ฮะ นักเรียนมาท่านนี่ปิดเทอมติเถอะ นักเรียนยังไม่ปิดเทอมอีกเหรอ
สอบเลี้ยวไป
นี่เราอัดมาซองแต่ หน้าตานักเรียนคือนักเรียนบ้านเฮาติ ไปดำหน้ามา อือเป็นตาผลดีแต่เท่า
ตกเช้าใหม่ใหม่อยู่พู้น
ที่นี่ที่ไหน ฉันเป็นใครมาทำอะไร
เพิ่นก็ว่าเอ๊ะเราสิได้เบิ่งหมอลำ
มาถึงแล้ว ที่หมายเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง
คือบ่ไปจอดทางพู้นหน้าพู้นแถว
มาเลย
หน้ารถคันพู้น
สิพ่อเขาต้องผิดดิ
อืม
เออติ
เอ้าก็แม่นแต่เราบ่ได้ตั้งเวทีเดะล่ะ ก็เอารถไว้จอดซื่อซื่อ จั่งได้เห็นอิหยังตั่วเนาะ บังพื้อลืออยู่นี่แหล้ว
เขาอยู่นี่ไหมเถอะแต่ก็เขานอนอยู่นี่ไหม
รู้อยู่แต่ว่านี่แหมเอาไปจอดหม้องหน้ารถคันนี้ซื่อซื่อ รถเจ๊ดวงตินั่น นี่ นี่ทำไมเด็กๆ
มันแดดซองเลยเถอะ แดดซองหน้ารถเลย
เออเขาเจ้าก็สิมาจอดมีมาจอดอีกอยู่ตั่ว หลายคันอยู่บ่แม่นติ เสี่ยเอดรถผู้ใดเขาเจ้าก็สิมาหมดตั่ว
ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องแต่ว่าบ่แม่นหม้องเล่นเด้
มันยอมไปไปไป
อืม
ไป อือ ไปบอกกันอีกนาที
นาน ถึงแล้ววัดบางปิ้งครับพี่น้องครับวัดบางปิ้งมื้อนี้มาพักอยู่นี่ พี่น้องผู้ใดสิมาส่งข้าวส่งน้ำผู้ใดสิมาเล่นน้ำก็มาเด้อว่าที่นี่เด้อ
ก็ปีแล้วก็นอนเนาะ
มื้อนี้ อืม
มันบ่แม่
ฮะ
ก็ปีแล้วก็นอน
ที่หมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สำบายดีพี่น้อง